เอาดูก่อนนะเอาไหมครับ
งวดนี้ผมให้เลยนะครับศูนย์สี่สาม
คนดวงเฮงนะฮะ ยังไม่บอกชื่อเสียงเรียงนามนะแต่ รู้สึกว่า เมื่อกี้ได้เท่าไหร่นะแปดศูนย์
ได้ศูนย์แปด
ได้ศูนย์แปด วันนี้ตัวเดียวเลย
เมีย เมียฝัน
เมียฝันวันนี้เขาฝันหรือยังครับ
ฝันแล้วครับ
ตัวที่ว่านี่เหรอครับ
ศูนย์สี่สามครับ
ฟังดีๆนะครับแค่นี้
แล้วได้แสนกว่าแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวหาว่าบอกบุญเนาะบอกบุญบอกบุญ
บอกบุญบอกบุญ
บอกบุญบอกบุญเผื่อมีโชคมีลาภปีใหม่
เผื่อได้ด้วยกันเผื่อได้ด้วยกัน
อ่าตัวเดียวเลย จะให้ให้
ศูนย์สี่สาม
ให้ตัดสองตัวไหมครับเฮีย
อ่า ตัดก็สี่สามกับหกเจ็ด
หืม
หกเจ็ดผมฝันว่ารถผมไฟไหม้
อืมอืมทะเบียนรถ
เก้าแปดหกเจ็ด
เก้าแปดหกเจ็ดฟังนะท่านผู้ชม
อ้าวคือไม่เห็นอะไร
อะไรทำไมมันตรงกับลายเส้นเหลือเกิน
ยังไม่เห็นอีกแก
เออขอบคุณ
ลูกพี่ลูกพี่เอาไปไว้ใส่ละลูกพี่
เฮียนะครับแบ่งบุญนะฮะนะฮะฟังเอาชัดๆนะครับนี้ก็พอนะครับเฮียบอกแล้ว
นี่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 ดูเอานี่นี่ในกองฉลากพัดนี่ เห็นไหม
ตัวเดียวนะ
อืม แต่นั้นบอกแต่ละวุ่นวุ่นอยู่เนาะแล้วเดี๋ยวเราไม่รู้จะคุยอะไร
อ๋อ
ตัดเอา
ฝันกินเนื้อ มีเนื้อ
กี่บาทนี่
สิบสามใบ
สิบสามใบไปละ
จุดสอง อันนี้
ใบละร้อย กับพันสามดิ
เออจะคิดมันมาก ถ้าเขายังดื้อมาก็น่าจะอยู่ประมาณ สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์อะไร
อืม
เออพวก่
นี โอ้ยเหลือหมดเลยนึก
อ้าว
มองหาไม่เจอจนเจออยู่แล้ว ไอ้มันหกแปดมาปนมาได้ยังไงนี่
อืม
เอ้ นี่นี่
เม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่ง
หกเจ็ด
อ๋อ
เดี๋ยวหาใบ
เก้าแปดหกเจ็ดก็เลขลายเส้นเนอะ
ไอ้
รถไฟไหม้เขา
อ๋อ
ได้
มันธรรมดาเนาะ
ก็งวดที่แล้วก็ถูกกันถูกเยอะนะ
ได้ระดับแสนนะ
ได้ระดับแสนกว่านะ
วันนี้เลยบอกบุญนะ
แล้วก็อะไรเมียบอก ตัวเองไม่เท่าไหร่
ขอบคุณเฮียนะฮะ
วัน
หาใบ
ก็
นี้ยังไม่ได้
หาใบ
ดูเป็นแนวทางนะท่านผู้ชมนะหลากหลายแนวทางนะครับในการซื้อลอตเตอรี่
คุยกัน ที่ใบนะ
เนาะถ้าท่านยังไงก็
หาใบ
ลองดูครับผม
นะครับก็หลากหลากหลายนี่คือของจริงเนาะเราก็ไม่รู้ว่าอะไร
อืม ใช่ครับ
หาใบเป็นชุด
คืออะไร
โชคใครโชคมันนะฮะวันนี้มารับจากเฮียป๋องแล้วก็รับโชคไปอีกครับสองตัว
สี่สองไม่ไม่รู้นะก็จับเองว่า
สามตัวอะไรเฮีย สามตัว สามตัว
ศูนย์สี่สามกับแปดหกเจ็ด
แค่นี้ สองตัวก็ทำที่บนเห็นแหละครับผมขอบคุณครับ
ฝันลูกสาวหายร้องไห้เบื้องต้นก็